พอเราคำนวณตารางแสดงการตัดบัญชีส่วนเกินหรือว่าส่วนลดของตั๋วเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะใช้ตัวเลขจากตารางเนี่ยมาบันทึกบัญชีทุกทุกงวดที่ได้รับดอกเบี้ยนะซึ่งดอกเบี้ยงวดแรกเกิดขึ้นในวันที่ 31 ธันวา x 1 นะคะ เดบิตรับเงินสดนะตาม ดอกเบี้ยหน้าตั๋วนะคะ 51,000 บาท เครดิตตัดจำหน่ายส่วนเกินมูลค่าตั๋วเงินรับนะคะ 11,569 และเครดิตเป็นดอกเบี้ยรับนะคะ ด้วยมูลค่าปัจจุบันของดอกเบี้ยนะคะ 39,431 นะ ดังนั้นนะคะ ต้องเอามาใช้ก็คือ คอลัมน์ที่ 1 คอลัมน์ที่ 2 แล้วก็ ขอโทษค่ะ คอลัมน์ที่ 2 คอลัมน์ที่ 3 แล้วก็คอลัมน์ที่ 4 นะคะ บันทึกแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าตั๋วจะครบกำหนดนะคะ